ถ้าเจอปัญหาพื้นที่จัดเก็บในโทรศัพท์ไม่พอ แอปเต็ม ข้อมูลเต็ม ความจำเต็มนะคะ ให้มาแก้ที่การตั้งค่า เข้ามาการตั้งค่านะคะ เลื่อนหาเมนูนะคะ ที่ชื่อว่าแอปนะคะ แอปและการแจ้งเตือนเนี่ยค่ะ คลิกเข้าไปค่ะ นะคะ เราไปดูที่แอปนะคะ แอปของใครมีเท่าไหร่นะคะ ให้ไปคลิกดูที่แอปนะคะ ทั้งหมด ของเครื่องโทรศัพท์ตัวเองนะคะ แล้วไล่ดูนะคะว่าแอปตัวไหนนะคะที่เราไม่ได้ใช้นะคะ เราอาจจะโหลดมาแล้วก็ไม่ได้ใช้นะคะ เราสามารถที่จะมาลบ ได้ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวอีจะลบแอปนี้ออกนะคะ ไม่ค่อยได้ใช้นะคะ แบบนี้นะคะ ตรงนี้นะคะก็ให้เราถ้าเราต้องการลบนะคะ เราก็มาถอนการติดตั้ง นะคะ อันนี้ก็จะถอนการติดตั้งไปแล้วนะคะ ของแต่ละคนนะคะก็เลื่อนดูนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปล้างแคชนะคะของแต่ละแอปกันนะคะ โดยเฉพาะแอปที่เข้าใช้งานบ่อยๆนะคะ อย่างเช่น เดี๋ยวแอปนี้ก่อนเลยค่ะ LINE นะคะ เล่น LINE บ่อยนะคะ ก็มาที่พื้นที่เก็บข้อมูลและแคชนะคะ แล้วก็มาที่ล้างแคช ทำแบบนี้ทุกแอปนะคะทำแบบนี้ทุกแอป มี TikTok ด้วยนะคะ TikTok เข้าใช้งานบ่อยนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างให้ดูนะคะ หรือว่าตัว YouTube นะคะ ตัว YouTube มาที่ พื้นที่นะคะ พื้นที่จะเก็บข้อมูลแล้วมาที่ล้างแคชนะคะ และนะคะ YouTube นะคะ ตัว YouTube เนี่ยให้เราเข้ามาที่ตัวแอป นะคะ แล้วให้เรามาที่รูปโปรไฟล์ของเราค่ะ นะคะ แล้วก็มาที่การตั้งค่า นะคะ เราสามารถที่จะ ลบนะคะประวัตินะคะ ประวัติ และความเป็นส่วนตัวนี่นะคะ ให้เรานะคะล้างประวัติการดูนะคะ ล้างประวัติการดูตรงนี้นะคะ จะช่วย นะคะทำให้แอปนะคะทำงานได้ดีขึ้นนะคะ นานๆเราก็ลบครั้งหนึ่งเนาะ แบบนี้นะคะเราก็จะ ช่วยเพิ่มพื้นที่นะคะ การล้างแคชนะคะของทุกๆแอปนะคะ ก็สามารถที่จะช่วย ทำให้โทรศัพท์นะคะ เพิ่มมีพื้นที่มากขึ้นนะคะ การใช้งานบนโทรศัพท์ก็ลื่นไหลขึ้นค่ะ ลองทำตามดูค่ะ